มา มาทำคลิปรับของก่อนนอน เฮ้ย ดวงมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ย แต่แบบถ้าจะเหมาหมดกระดานก็ไม่ มา กดรับของ โอ้ โอ้โห โอ้ย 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 จะร้องไห้ เอ้ย แต่อย่างน้อยก็ได้อีโมจินอนมาว่ะ เอฟเฟกต์สังหาร โอ้ย ผิดหวัง โอ้ย มันไม่สวยเลย แต่ยังก็ดีกว่าดาบพิฆาตอสูรวะ โอเค กดรับของให้หมด โอเค ไปส่งเรียนก่อน โอ้ย เข้ม ไม่ได้ล็อกอินเข้า RoV นี่หว่าวันนี้ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกแล้ว หลับ เอ้ย ถ้ามีตังค์เติมอาจจะเติมสกินอะไรวะ สกินอะไรอะ สกินของน้องคิสซี่นะคะทุกคน ฮิเมะ ฮิเมะ ฮิเมะอะไรสักอย่างอะ ลืมชื่อแล้ว ฮิเมะมาโจอะไรสักอย่างอะ อนิเมะอะ คือถามว่ามันจะเติมคิสซี่ มันน่ารักเกินปุยมุ้ย แต่กูไม่มีตังค์เติมตอนเนี้ย ยังไม่หมดอีก โอเค หมดยัง เออ สกินดูอีมาหนึ่งสกิน แม่จ๋าช่วยด้วย หนูจะเหมาค่ะ กูจะเหมาแล้ว อย่าให้มีครั้งที่สาม ทำไมอันนี้มันแลกเปลี่ยนเป็นเพชรอะ เรามีแล้วเหรอ ไม่รู้เว้ย ก็บอกว่ากูไม่ใช่สายเติม ขนาดไม่ใช่สายเติมนะ เอฟเฟกต์ว้าวเราไม่มีแฮะ เอฟเฟกต์วิ่งมาฮีจาโจ เอฟเฟกต์สังหารมาโจ อ๋อ เก็ตแล้ว โอ้ย มันเกลือเหลือเกินนะ ถ้าน้องคิสซี่ลูกไม่ออก แม่จะไปเติมสกินอื่นแล้วนะลูก แม่ยังไม่ค่อยมีตังค์อยู่ แต่อยากได้สกินคิสซี่อะ มันน่ารักตะมุตะมิไปมุ้ย ฮะ อุ้ย น่ารักอะ คุมธีมกูสุดๆ กูเปลี่ยนเมนละ คิสซี่ลูกแม่ กลับมาเถอะลูก แม่ให้อภัยลูกแล้ว ว้าย อยากได้มาโจฮิเมะจังเลยอะ แล้วส่งไปเท่าไหร่แล้ววะ กูว่าคาดหวังว่าตูต้องเหมากระดานแน่ๆ ว่าไม่มีเน็ตไวไฟอ่ะ กูแทบจะเหมากระดาษแล้ว กูต้องเหมาอีกเหรอเนี่ย เหมากี่บาทวะ 633 เอ้ย เหลือ 62 เองเหรอ เหมากี่วะ เหมากี่อย่าง 12 ช่อง 28 ช่อง เออ กูไม่อยากเหมา ไม่อยากเหมา ไม่อยากเหมา กูไม่เหมา สูตรไว้ว่าฉันต้องไม่เหมา ไม่เอา เดี๋ยวนั้นก็ได้สกินอาดูอินมั้งวะ อาดูอินลีเจนขี้เกียจเติมก็ไม่ต้องเติมนะ มีกิจกรรมมาให้ก็จัดไปสิ เออ แครี่ เอ้ย อาดูอินเป็นแท้งปะ แท้งแหละมั้ง มั้ง ล่าสุดเพิ่งเติมสกินโอเมก้าไปเองนะ 10 บาท แล้วนี่ไปได้สกินอาดูอินมาอีกแล้วเหรอ ใช่แล้ว สกินอาดูอินราคาเท่าไหร่ลูก สกินไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะ ไปเอามาจากกระดานอะแล้วมันอยู่ไหนวะอาดูอิน เราลืมหน้ามัน เอานี่นี่ สกินอาดูอินร็อกสตาร์นี่เราก็เติมนะ เติมไม่รู้กี่บาทลืม อันนี้จริงๆเราก็ต้องเติมนะ แต่มันเป็นสกินของวอลเลอร์พาร์ทละมั้งลืมแล้ว อันนี้ก็ต้องเติมมิราเคิล อันนี้เราไม่เอาอยู่แล้วแหละ เพราะแพง สกินมิราเคิลแพงค่ะ อันนี้ก็แพง มิราเคิลแพง อันนี้จริงๆมันสามารถได้รับจากกิจกรรมไหนก็ไม่รู้ลืมแล้ว อันนี้ก็เป็นสกินซีซั่น อ่ะ เปลี่ยนสกินแล้วกัน รีเจนมา อย่างนั้นก็ได้สกินรีเจนมาหนึ่งสกินวะ <laughs> คุ้มไหมเนี่ย อาจจะคุ้มมั้ง มั้งนะ คุ้มไหมไม่รู้อ่ะ แต่ที่รู้ว่า GM เขาจะแจกคูปองอีกแล้ว แน่ใจว่าจะแจกคูปองนะ GM เพิ่งเติมไปหยกๆมึงจะดับสลดเพราะความนี้อีกแล้วเหรอ เติมปองต้นเดือนเนี่ย เติมเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณ อุ้ยอยากได้อ่ะ 450 เม็ด อุ้ยมันแจกแต่ลูกแก้วแล้วอ่ะ ต้องเติมอยู่นะ เออ ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรหรอก ได้คืออย่าเอาศอก มาปั่นลูกแก้ว เอาแต่ปั่น ไม่อยากปั่นเลย รู้เลยว่าเกลือ โอเค นั่นไง ราคาอะไรอ่ะ โอ้ วอลเลอร์พาร์ท กูไม่มีตังค์ อุ๊ย 70 คูปอง ไม่มีตังค์เติมวะดิ 99 310 อันนี้ก็อยากได้ แต่ไม่มีตังค์เติม ขอสกินถูกๆกว่านี้ได้ไหมคะพี่ อุ๊ย อยากได้สกินไอ้นั่นน่ะ ไอเฮเลนน่ะ กูเป็นเมนซับปะดิ เช็ดเค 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 ช้างสกิน 1 บาท อ้าย ก็จัดไปดิคะ จัดไป สกิน 1 บาท ขี้เกียจจะสะสมแล้ว โอเค 1 บาทเหลือ 9 คูปอง อุ้ย ไม่แย่เนี่ย 1 บาท เปลี่ยนเมนด่วนค่ะ เปลี่ยนเมน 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 ใช้อะไรก่อน อุ้ย เหรียญ 23,000 เช็ดเป็ด เช็ดเป็ด กูรวย กูรวยแล้วในเศรษฐีดูไบ ไม่ กูรวยในเกม กูไม่ได้รวยในชีวิตจริง โอ้ย มึงจะโชว์มาทำไมว่าจะหมูจานนะ หมูจานแต่นี่จะตรอมใจแล้ว ไม่อยากเล่น เหนื่อยค่ะ อุ้ย สกินฮิเมะมา ไม่ต้องฮิเมะก็ได้ เอาสกินช้างไปก่อนนะ ปุน เอาสกินอาดูอินไปก่อนก็ได้ปะ อ่ะ เมนช้าง จัดไป กรี๊ดกรี๊ดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย ไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องไปเสียเวลาใช้เนี่ย อะไรวะ ใช้อะไรวะ อุ้ย เงิน 32,000 เพิ่งเคยเห็น ใช้ไปเถอะ ทารอนก็มีว่ะ ไอดีนี้ไอดีเก่ามากเลยนะ ไม่ได้เล่นตั้งแต่เกมเปิดหรอก แต่พยายามจะเติม เติมแค่ไม่กี่บาทเอา ไม่ได้รวยหรอก แต่ฉันก็พยายามเติมเอาสกินเมนฉันนะ เมนตัวที่ฉันอยากได้ อันไหนที่ไม่มีตังค์พอที่จะเติม ฉันก็ไม่เติมหรอก เข้าใจไหม เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีอะไรที่ฉันต้องใช้อีกไหม ฮีโร่ ฮีโร่ เอาตัวอะไรดีวะ ลอริออนก็น่าจัด เบ่าดำไหม เบ่าดำ เบ่าดำปั้นป้าสิ เอาโอเมนมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเก็บตังค์ซื้อเบ่าดำ เบ่าดำ โอเค ทดลองใช้ก็ไม่เป็นไร โอเค เคลียร์คลังละ เคลียร์คลังมหาสมบัติแล้ว โอเค 9 คูปองสุดท้าย ฉันไม่เล่น ฉันไม่เล่นหรอก ฉันจะนอนแล้ว ฉันง่วงค่ะ โมชิแบร์เล่นอยู่นี่หว่า อือหือ เชี่ย แรงคอน เอาดิโอเวอร์ลอดด้วยว่ะ 1845 เขาคบกันแล้วนี่นะไม่ยุ่งไม่ยุ่งเราจะไม่ยุ่งกับคู่รัก ช่างเขาใครจะคบใครจะคบกับใครฉันไม่สนใจ แต่แรงถามว่าเมื่อไหร่จะขึ้นคอนก็น่าจะซีซั่นหน้าละมั้งเพราะซีซั่นนี้ไม่น่าจะทันแล้วอะค่ะทุกคน อุ้ยสิ3 ทุ่ม 30แล้วบ้าบอคอแตกเวลาเร็วเหลือเกินนะ ทีเวลาไปโรงเรียนไม่เห็นเร็วมั้งอะอยากให้เวลาเรียนมันเร็วกว่าเร็วแบบนี้บ้างจังพี่ทีเวลาอยู่บ้านอะโคตรตอนละเร็ว พอไปโรงเรียนไม่หรอกพอจะไปโรงเรียนโคตรจะเร็วเลยเดี๋ยวก็วันจันทร์อีกแล้ววันจันทร์ต้องไปโรงเรียนจ้า ส่วนวันหยุดฉันแทบไม่ได้หยุดเลยอะมันเร็วอะอยากให้ปิดเทอมมาเลยจบมันเหลือไว้ทำไมวะหนึ่งสองสามสี่สี่เอ้ยเหลือไว้ทำไมหกหกหกดาววะเคเอ้ยเดี๋ยวอีก6 วันจะรีแรงหือเอ้ยอีก6 วันรีแรงแล้วฉันทำไม่ทันแน่ๆเลยอ่ะท่านผู้ชม จะคอนดูแล้วว้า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 วรีแรงวันที่7 กรกฎาคมโอเค วันที่7 กรกฎาคมวันอะไรวะ ดูวันที่แป๊บหนึ่ง 7 กรกฎาคม what the fuck วันที่7 กรกฎาคมวันจันทร์นี่หว่าจันทร์นี่วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์พฤหัสศุกร์เสาร์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ต้องดันแรงก่อนแล้วกันนะทุกคนพฤหัสศุกร์เสาร์เอ้ยเสาร์อาทิตย์น่าจะดันแรงได้อยู่ แต่วันที่7ไม่น่าจะได้แล้วเพราะวันที่7จะรีแล้วว่าทำใจ7 8 9วันสัปดาห์หน้าหยุดยาววะ11 12 13 14 15 16 17 19 20ไม่หยุดยาวดิ สิงหาคม26 สิงหา โอ้ my god เมื่อไหร่จะสิ้นปีไวๆวะอยากจะนอนอยู่บ้านแล้วเนี่ย สิ้นปีไวๆเถิดนะ เราไม่ได้สร้างห้องนะทุกคน โอ้ไม่เล่นจะนอน กูจะนอนภาค พี่จะต้องไปนอนแล้ว พี่แค่เข้ามาล็อกอินเอานี่เฉยๆเขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรวะ เอาฮิเมะมาจิโกะ เอาเขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมคิซี่คิซี่โอเคทุกคนแล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วโปรไฟล์กอกูร่าแล้วก็อยากเก็บไว้นะ แต่มันก็เก็บไว้แหละเดี๋ยวก็เปลี่ยนโปรไฟล์ได้ เดี๋ยว อันนี้มันน่ารักกว่า มันก็เหมือนกูล่าแหละ ผมสีฟ้าเหมือนกันเอาเมนช้างไปก่อนแล้วกันนะลูกนะเดี๋ยวเปลี่ยน skin ให้น้องน้องลูอี้ก่อนลูอี้ใส่ skin อะไรดี เอ้ย เราไม่เล่น เราไม่เล่น เราไม่เล่นเออนอนแล้ว โอเค ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายก่อนที่เขาจะเชิญมาอีก